สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพิติชยาจันปัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุรชาวันสารค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐนิชาราชจอมใจ
ที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันนั้นประชาชนส่วนใหญ่มักใช้สีย้อมสารเคมีสังเคราะห์ ซึ่งเกิดผลกระทบต่อร่างกายและค่าใช้จ่ายค่ะ พวกเราจึงเล็งเห็นถึงปัญหานี้ ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงและหันมาใช้สีย้อมกึ่งถาวร เพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมและลดการใช้สารเคมีค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาการสกัดสารพืชในธรรมชาติค่ะ เพื่อศึกษาความเข้มข้นของสีย้อมกึ่งถาวรในพืชในธรรมชาติค่ะ และเพื่อศึกษาความคงทนของสีย้อมกึ่งถาวรค่ะ
วิธีการดำเนินโครงงานนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอน ตอนที่ 1 การศึกษาชนิดของพืชในธรรมชาติที่ใช้สกัดเป็นสีย้อมกึ่งถาวร โดยเราจะนำพืชในธรรมชาติได้แก่คราม แก่นสีเสียด มะขามป้อม ฝักส้มป่อย และเฮนน่านำมาบดให้ละเอียด อบที่ความร้อน 500 วัตต์ และบดให้ละเอียดอีกครั้ง เติมน้ำอุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียส ปริมาณ 60 ลูกบาศก์เซนติเมตร อัตราส่วนของผงพืชต่อน้ำ 1 ต่อ 2 หรือความเข้มข้นร้อยละ 50 โดยมวล นำเส้นใยป่านศรนารายณ์ความยาว 10 เซนติเมตร มาย้อมด้วยสารละลายสีย้อม และนำมาทดสอบความคงทนต่อน้ำยาสระผม และสังเกตสีและหาค่า RGB โดยโปรแกรม ImageJ ตอนที่ 2 การศึกษาผลของความเข้มข้นของสีย้อมผมจากพืชในธรรมชาติต่อสมบัติที่ดีของการใช้เป็นสีย้อมผมกึ่งถาวร วิธีการศึกษานำผงคราม แก่นสีเสียด และเฮนน่ามาเตรียมอัตราส่วนของผงพืชต่อน้ำที่มีความเข้มข้นร้อยละ 10 ร้อยละ 30 และร้อยละ 70 โดยมวลต่อปริมาตร เตรียมเส้นใยป่านศรนารายณ์ที่แห้งความยาว 10 เซนติเมตร นำเส้นใยป่านศรนารายณ์ที่เตรียมไว้อย่างละ 3 ชุด ทาด้วยสารละลายสีย้อมที่มีความเข้มข้นร้อยละ 10 ร้อยละ 30 ร้อยละ 50 และร้อยละ 70 โดยมวลต่อปริมาตร ให้ทั่วจนไม่เห็นสีของเส้นใยป่านศรนารายณ์ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องเป็นเวลา 1 ชั่วโมง นำเส้นใยป่านศรนารายณ์ในแต่ละชุดแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกเก็บไว้ ส่วนที่ 2 เราจะนำมาทดสอบความคงทนต่อน้ำยาสระผม โดยการแช่ในน้ำยาสระผมเป็นเวลา 30 นาที เปรียบเทียบกับสีที่ย้อมเส้นใยป่านศรนารายณ์ก่อนและหลังแช่น้ำยาสระผม และบันทึกผลจากการสังเกตสีและหาค่าเฉลี่ย RGB โดยโปรแกรม ImageJ ใช้กล้องดิจิตอลถ่ายภาพเส้นใยป่านศรนารายณ์ที่ย้อมด้วยสีย้อมจากธรรมชาติ โดยโหมดไม่ใช้แฟลช
ผลของโครงงานนะคะ ตารางแสดงค่าความเข้มสีเฉลี่ย RBG จากโปรแกรม ImageJ ของพืชในธรรมชาติที่ใช้สกัดเป็นสีย้อมกึ่งถาวรบนเส้นใยป่านศรนารายณ์ สีเสียดมีสีน้ำตาลเข้ม ค่าเฉลี่ยสี RBG เท่ากับ 36.83 ครามมีสีน้ำเงินเข้ม ค่าเฉลี่ยสี RBG เท่ากับ 46.01 มะขามป้อมมีสีน้ำตาลอ่อน ค่าเฉลี่ยสี RBG เท่ากับ 92.24 ส้มป่อยมีสีน้ำตาล ค่าเฉลี่ยสี RBG เท่ากับ 63.83 เฮนน่ามีสีน้ำตาลเข้ม ค่าเฉลี่ยสี RBG เท่ากับ 43.27 ตารางค่าเปรียบเทียบความเข้มสีเฉลี่ย RBG จากโปรแกรม ImageJ ของพืชในธรรมชาติที่ใช้สกัดเป็นสีย้อมกึ่งถาวรบนเส้นใยป่านศรนารายณ์ ก่อนและหลังแช่น้ำยาสระผมเป็นเวลา 30 นาที สีเสียดมีสีน้ำตาลเข้ม ผลต่างค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 4.74 ครามมีสีน้ำเงินเข้ม ผลต่างค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 3.61 มะขามป้อมมีสีน้ำตาล ผลต่างค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 80.96 ส้มป่อยมีสีน้ำตาล ผลต่างค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 71.24 เฮนน่ามีสีน้ำตาลเข้ม ผลต่างค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 4. ตารางแสดงค่าความเข้มสีเฉลี่ย RBG จากโปรแกรม ImageJ ของสีเสียด คราม และเฮนน่า สกัดเป็นสีย้อมกึ่งถาวร บนเส้นใยป่านศรนารายณ์ที่ความเข้มข้นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร สีเสียดความเข้มข้นร้อยละ 10 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 86.84 ความเข้มข้นร้อยละ 30 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 66.84 ความเข้มข้นร้อยละ 50 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RBG เท่ากับ 36.83 ความเข้มข้นร้อยละ 70 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 38.84 คราม ความเข้มข้นร้อยละ 10 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 106 ความเข้มข้นร้อยละ 30 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 99 ความเข้มข้นร้อยละ 50 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 46.01 ความเข้มข้นร้อยละ 70 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 47.32 เฮนน่า ความเข้มข้นร้อยละ 10 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 107.40 ความเข้มข้นร้อยละ 30 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 100.62 ความเข้มข้นร้อยละ 50 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 43.27 ความเข้มข้นร้อยละ 70 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 45.63 ตารางแสดงค่าเปรียบเทียบความเข้มสีเฉลี่ย RBG จากโปรแกรม ImageJ ของสีเสียด คราม และเฮนน่า สกัดเป็นสีย้อมกึ่งถาวรบนเส้นใยป่านศรนารายณ์ที่ความเข้มข้นร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร ก่อนและหลังแช่น้ำยาสระผมเป็นเวลา 30 นาที สีเสียด ความเข้มข้นร้อยละ 10 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 73.70 ความเข้มข้นร้อยละ 30 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 81.95 ความเข้มข้นร้อยละ 50 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 21.25 ความเข้มข้นร้อยละ 70 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 24.07 คราม ความเข้มข้นร้อยละ 10 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 69.06 ความเข้มข้นร้อยละ 30 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 70.96 ความเข้มข้นร้อยละ 50 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 25.58 ความเข้มข้นร้อยละ 70 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 26.16 เฮนน่า ความเข้มข้นร้อยละ 10 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 70.52 ความเข้มข้นร้อยละ 30 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 72.52 ความเข้มข้นร้อยละ 50 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 23.03 ความเข้มข้นร้อยละ 70 โดยมวลต่อปริมาตร ค่าเฉลี่ยสี RGB เท่ากับ 24.44
ผลสรุปของการศึกษานะคะ ผลของสารสกัดสีย้อมกึ่งถาวร ปรากฏว่าครามเป็นสีน้ำเงิน แกนสีเสียดเป็นสีน้ำตาลเข้ม และฟักส้มป่อยเป็นสีน้ำตาล มะขามป้อมเป็นสีเทา และแฮนนาเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ ผลของความคงทนของสีย้อมกึ่งถาวร ปรากฏว่าคราม แฮนนา และแกนสีเสียด มีความคงทนต่อน้ำยาสระผมได้มากกว่าฟักส้มป่อยและมะขามป้อมค่ะ และผลของความเข้มข้นของสีย้อมกึ่งถาวรนะคะ ปรากฏว่า คราม แกนสีเสียด แฮนนา มีความเข้มข้นร้อยละ 50 โดยมวลต่อปริมาณค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ